อ้าวเจริญธรรมทุกคน วันนี้วันจันทร์ ที่สิบแปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สี่ค่ำเดือนสิบ ปีเถาะ กระต่ายปีเถาะกระต่าย แต่ละวันแต่ละวันพวกเราเนี่ย โอ้ใส่ใจสนใจธรรมะกัน ฟังธรรมะกันทุกวัน มันเป็นคนเจริญ นะ เรียกว่าเป็นคนเจริญ นะฟังธรรมะกันทุกวันนี่เป็นคนรู้จักสาระแก่นสารของชีวิต ว่าชีวิต เราเกิดมาเนี่ย เวียนวนอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยอยู่ในโลกหมุนเวียนอยู่ยังงงงเงาเงาอวิชชา วนเวียนไปเกิดแล้วก็ไปตามยถากรรม ไม่มีหลักเกณฑ์ในการที่จะ ทำให้ชีวิตเนี่ยมันเดินทางไปสู่ความเจริญ คำว่าเจริญคำนี้นี่คือ มันสามารถรู้จักจิตเจตสิกรูปนิพพาน มันสามารถเข้าไปรู้รู้อ่านรู้สภาวะ จิต สภาวะที่เป็นจิต แยกได้เป็นเจตสิก สามารถที่จะมีญาณอย่างรู้ กำหนดรู้ สัญญากำหนดรู้ รู้อาการลิงคนิมิต ตามคำสอนตามอุเทศ ตามคำสอนของพระเจ้า แล้วก็มีคนเอามาขยายความเป็นอุเทศ อธิบายขยายความกันอย่างอาตมากำลังอธิบายนี่คืออุเทศ นะ และสามารถจะจับอาการลิงคนิมิตของมัน ที่เกิดในจิตของเรานี่มีอาการอย่างนั้นอาการอย่างนี้ กำหนดเครื่องหมายได้ แต่ละคนก็กำหนด อ๋ออาการอย่างนี้หมายว่ากำหนด แล้วก็กำหนดเองของเราเองว่าอย่างนี้อาการ เช่นอาการโกรธ อาการโลภ อาการกำลังเกิดอาการรัก อาการชัง อาการ เกิดโกรธน้อยๆโกรธอย่างกลาง โกรธอย่างแรง อะไรเงี้ย มันสามารถรู้อาการเหล่านั้นที่มันเกิดในขณะมันเกิดหลัดๆมีนามมีจิตอย่างรู้จับสภาวะพวกนั้นได้ ไม่ใช่มีแต่ภาษาข้างนอกเรียนรู้แต่พยัญชนะ แต่ความหมายแต่บัญญัติ แต่มันสามารถที่จะรู้อาการของจิต ของจิตเราจริงๆเกิดจริงๆสัมผัส รู้สัมผัสแล้วก็เกิดญาณรู้ เข้าใจ ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และก็มีวิธี ที่จะกำหนดรู้เพื่อที่จะให้มัน มีประสิทธิภาพของปัญญา ประสิทธิภาพเป็นฌาน ประสิทธิภาพเป็นฌาน สามารถที่จะก็ ฌานนี่คือพลังงานไฟ ฌานนี่คือพลังงานไฟ ไม่ใช่พลังงานที่ไปจะได้เพ่งเจาะอะไรโยใช่โอ้โหมันเป็น พลังงานที่รู้และไม่รู้และเผา รู้ แยกกิเลสออกได้แล้วเผากิเลสเลย ฝึกไปตั้งแต่ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ก็ คนที่ทำฌานสี่ได้เก่ง ก็เผาได้พรุดเลย สำเร็จฌานหนึ่งสองสามสี่ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญ ไม่ใช่มีหรอก พลังงานทำพลังงานฌานนี้ได้สำเร็จ เรียกว่าเกิด ความสามารถที่ใช้พยัญชนะแทนสภาวะว่าบุญ บุญ นะ บุญไม่มีการสั่งสม บุญไม่มี การ อยู่ในที่ไหนๆเกิดในที่ไหนๆบุญเกิดในปัจจุบันธรรม ที่เกิดจากพลังงานจิต ที่สามารถสร้างฌานวิสัย แบบพุทธได้ ฌานเขา มิจฉาทิฏฐิกันง่าย มิจฉาทิฏฐิกันง่าย แต่จะทำให้ไปเกิดฌานแบบพุทธนี่ยากมาก จะให้เกิดพลังงานที่มันเป็นพลังงาน มีประสิทธิภาพ ถึงมีสภาพสองเสมอคือหนึ่ง รู้รู้ความจริงตามความเป็นจริง สอง รู้และมีฤทธิ์ มีฤทธิ์สามารถทำให้ กิเลสมัน มัน ละละหน่ายคลายหรือดับไปได้แต่ประสิทธิภาพสูงสุดก็ ดับเจอหน้าปั๊บดับทันที นะ พยัญชนะหรือภาษาที่ พยายามอธิบายก็ได้กันแค่นี้อย่างนี้นะ